เรือทั้งสองลำ เทียบทุนแล้ว
เอาครับพี่น้องครับถือว่าเป็นเที่ยวที่ 5 ตามตารางการแข่งขัน มาดูซิว่าเรือที่ดังเดียวเจ้าท่าเจ้าถิ่น ในนามของนางพญาศรีมงคล
เที่ยวนี้ก็ต้องบอกว่าดอนแดงเจอกับโคกสว่าง ศึกสายเลือดธาตุพนมครับพี่น้อง
เอาแล้ว
12 ฝีพายดูสิว่า ผู้ใหญ่เปียก จะวางเครื่องยนต์กลไกอะไร ล่องน้ำแดงเสื้อสีน้ำเงินออก
ออกมาแล้ว
โอ้โห พี่น้องเอ๋ยศึกสายเลือดศึกสายเลือดบ้านใกล้กันรักกันชอบกันแต่ว่าลงน้ำมาลงน้ำมาไม่ยอมนะครับต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมสับขึ้นมาสับขึ้นมาเรือทั้งสองทีมเรือทั้งสองทีมหัวเรือ ทับ เท่ากันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หัวเรือเท่ากันอีกแล้วครับมาดูกันซิว่าในนามของนางพญาศรีมงคลของท่านผู้ใหญ่เปียกวันนี้จะบรรจุเครื่องอะไรมาหรือว่าสอดไส้อะไรมาหรือเปล่าเจอใครไม่เจอเจอทีมงานสุดทางรักหลังจากที่สุดทางหลงทางไปแล้ววันนี้จะสุดทางรักหักเหลี่ยมโหดหรือว่าจะอกหักครับพี่น้อง
เอาละครับก็ต้องขอบอกเลยว่าทีมงานนางพญาศรีมงคลครับชุดฝีพายวิรดาชุดฝีพายหมีตายชายแดนเอาละเว้ยไม่แน่ไม่นอนซะแล้วหรือเมื่อตอนนี้ผู้ใหญ่เปียกอยู่ไหนเนาะผู้ใหญ่เปียกอยู่ไหนดูฝีพายด้วยเอานะครับคนมารับมาแล้วมารับมาแล้วคนละตุ๊บสองตุ๊บคนละตุ๊บสองตุ๊บคนละตุ๊บสองตุ๊บถ้าเป็นแบบนี้บอกเลยว่าทีมงานสุดทางรักกับแบบสบายสบายแล้วสบายแล้วเพราะว่าทีมงานนางพญาศรีมงคลเอาแล้วห่วงหน้าห่วงหลังห่วงหน้าคนละสปอนเซอร์อยู่ไหนผู้ใหญ่เปียกว่าแล้วผู้ใหญ่เปียกไม่มองหน้าไม่มองตาแล้วทีมงานสุดทางรักสุดทางรักก็ค่อยๆขยับเขยื้อนเลื่อนหัวเรือเลื่อนหัวเรือรุ่นสุดท้ายค่อยๆปล่อยเรือไหล
เข้า
ไหล
เชน
ไหลเข้า
เข้า
เส้นชัย
เรียบร้อยครับพี่น้อง
โอ้ย
มันเข้าสบายนะครับท่าน
คณะกรรมการตัดสินไม่รอช้าครับตัดสินในเรือในร่องน้ำสีน้ำเงินครับสุดทางรัก เป็นผู้ชนะครับ จำบึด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 จ